พท.พร้อมหนุนร่างพรบงบเพิ่มเติม 67 ทำดิจิทัลวอลเล็ตคาดสวพิจารณาทันสิงหาคมแนะฝ่ายค้านมองความเดือดร้อนประชาชนด้วยใจเป็นธรรม เมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม นายดนุพร ปุณณกันต์ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทย เปิดเผยว่า ในการประชุมสภาพิเศษครั้งที่ 5 เพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 พ.ศ. เป็นจำนวนไม่เกิน 1.22 แสนล้านบาท วาระที่ 1 ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้สส.พรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการอภิปรายสนับสนุนและยืนยันถึงความจำเป็นของร่างกฎหมายดังกล่าวเพื่อนำไปดำเนินนโยบายเร่งด่วนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจตามที่นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้แถลงเป็นนโยบายต่อรัฐสภาด้วยการดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ต่างๆสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพของประชาชนและภาคธุรกิจควบคู่ไปกับการรักษาระดับการบริโภคและการลงทุนในประเทศ นายดนุพรกล่าวว่าเนื่องจากสภาพเศรษฐกิจและสังคมในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ตกอยู่ในภาวะซึมลึกและซบยาวทั้งก่อนช่วงการระบาดของโควิด และช่วงฟื้นตัวหลังโควิดที่ทำได้ไม่เต็มศักยภาพ GDP จาก 4.2% ในปี 2561 เติบโตถดถอยลงก่อนช่วงโควิดอยู่ที่ 2.1% จนถึงช่วงโควิด GDP ติดลบที่ 6.1% และแม้จะผ่านช่วงของการระบาดมาแล้วเศรษฐกิจก็ยังไม่ฟื้นตัว GDP ปี 2566 ยังไม่ถึง 2% อยู่ที่ 1.9% เมื่อมีช่วงรอยต่อของการจัดสรรงบประมาณปี 2567 และ 2568 รัฐบาลที่นำโดยพรรคเพื่อไทยไม่สามารถมองดูพี่น้องประชาชนที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากได้อีกต่อไป ดังนั้นร่างกฎหมายฉบับนี้จึงมีความจำเป็นเร่งด่วนต่อการปั๊มหัวใจของระบบเศรษฐกิจไทย ซึ่งหมายถึงการปั๊มหัวใจพี่น้องประชาชน คาดว่าหากร่างกฎหมายดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากสภา ในวาระ 2 และ 3 แล้วคาดว่าสมาชิกวุฒิสภาจะพิจารณาในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้ มั่นใจว่าทันต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตตามแผนที่วางไว้อย่างแน่นอน ขอพี่น้องประชาชนอดใจรอ พรรคเพื่อไทยส่งสัญญาณร้ายมาโดยตลอดว่าเศรษฐกิจแย่และเรามีความจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ทางไหนที่เราทำได้เราจะเดินหน้าเราพร้อมชี้แจงแต่จะไม่ติดกับดักความสงสัยที่สร้างความสับสนให้กับสังคม หากฝ่ายค้านจะเห็นต่างก็เป็นเรื่องความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง ขอให้มองความเดือดร้อนของประชาชนด้วยใจที่เป็นธรรมด้วย นายดนุพรกล่าว